ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความฝันอีกหนึ่งความฝันที่คนมักจะฝันถึงกันบ่อยๆ นั่นก็คือ การที่เราฝันเห็นถ้ำนั่นเองนะคะ ถ้าใครได้ฝันเห็นว่าตัวเองได้เดินเข้าไปในถ้ำที่มืดๆนะคะ เดินไปแล้วมืดมาก คิดว่าตัวเองต้องหาทางออกไม่ได้ นั่นจะหมายถึงว่าคนคนนั้นก็จะประสบเคราะห์นะคะ หรือมีเหตุให้ต้องเจอกับเรื่องที่ไม่ดี เช่น ถ้าอยู่ที่ทำงานก็จะต้องทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ถ้าอยู่กับญาติกับฝูงไม่ได้ทำงาน ก็จะทะเลาะกับคนในบ้าน หรือว่าที่แน่ๆคือกับคนรักนะคะ แต่ถ้าเกิดในถ้ำนั้น เดินเข้าไปแล้วมีแสงสว่างแล้วมีพระพุทธรูปนะคะ นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณฝันนั้นจะนำพาไปยังนิมิตหมายที่ดี อาจจะให้เจอเรื่องดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องเดินเข้าไปในถ้ำมืดก่อน ถ้าเดินเข้าไปในถ้ำมืดสิ่งแรกที่คุณคิดและฝันและสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนนั้นทันทีก็คือว่า นั่นคุณจะต้องพบกับสิ่งที่ไม่ดีนะคะ วิธีแก้ของเขาก็คือว่าให้กรวดน้ำทำบุญแล้วก็ให้ถวายเทียนหรือว่าไฟฉายนะคะ เพื่อที่ว่าอาจจะเป็นการแก้เคล็ดในการฝันนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ฝันว่าเดินเข้าไปในถ้ำแล้วก็เห็นแสงสว่างอีกด้านหนึ่ง เหมือนกับเห็นแสงสีขาวอีกหนึ่งด้านของถ้ำที่มืดๆนั้น หมายความว่าปัญหาที่เราเจอหรือว่าใครที่กำลังประสบปัญหาแก้ปัญหาอะไรไม่ตก ตอนนี้เรากำลังจะเจอทางออกหรือว่าอาจจะมีคนมาช่วยเหลือ หาทางที่จะแก้ไขปัญหาพบทางแสงสว่างคือปัญหาทุกอย่างนั้นแก้ไปด้วยดีนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ฝันว่าเดินเข้าไปในถ้ำถึงถ้ำจะมืด แต่เห็นสมบัติเห็นเงินทองวับวาว นั่นหมายความว่าคุณจะได้โชคลาภก้อนใหญ่นั่นเองนะคะ จะปลดเคราะห์หมดโศก ถ้าในฝันนั้นคุณยังไม่สามารถออกจากถ้ำได้ หมายถึงใครที่ฝันแล้วไม่สามารถหาทางออกมาได้นะคะ เขาบอกว่าจะยังมีเคราะห์ หากใครลงทุนชวนทำอะไรก็อย่าเพิ่งทำนะคะ ส่วนคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ การฝันเห็นถ้ำนั้น ก็ 50% จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ นั่นหมายความว่าคุณจะอาจจะได้รับโชครับลาภนั่นเองนะคะ เลขเด่นก็คือเลข 8 เลขรองก็คือเลข 7 นะคะ เลขนำโชคก็คือ 8308 67 63 นั่นเองนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับความฝัน อย่างที่บอกไว้นะคะ ใครที่ไม่สบายใจหรือว่าถ้าฝันแล้วรู้สึกไม่ดีก็ให้ทำบุญนะคะ จะได้ผ่อนหนักเป็นเบา ส่วนใครที่ดีแล้วก็ทำบุญหนุนนำตัวเองไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะคะ สำหรับนราวดีคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าหรือว่าคลิปอื่นๆของเราก็มีอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ